สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้เฮาอยู่หลังครัวครับพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูนี่ครับ ป่นบ่ หรือสิต้มปลา
ต้มปลา
โอ้ ข่าโคตรพ่อโคตรแม่ข่าพี่น้องเอ้ย นี่เขาเอิ้นว่าข่าเกษตรใหญ่ครับพี่น้อง ปลูกไว้อยู่บ้านครับ หัวเดียวนี่กินได้เป็นปีพี่น้อง <laughs> เบิ่งทีละมันกำลังออก นี่กำลังออกหน่อเด้นี่ นี่ ผู้ใดอยากได้มาเอาเด้อพี่น้องเด้อ ข่านี่สองต้น ต้นมันใหญ่แฮง สูงประมาณเกือบ 3 เมตรพี่น้อง เอ้า มื้อนี้นะครับ เฮาก็สิมาเฮ็ดปลาตัว ได้ปลาค่อมา เอา วาย สิด เอา เต้นไปพุ่นละพี่น้อง ปลาน้องสาล่ะ ปลาน้องสาไงล่ะ เอ้า โดด เอ้า โอ้ย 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 เอา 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 ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เอา บ่บาปเด้อพี่น้องเด้อ ต้มปลาค่อพี่น้อง บาดนี้ปลาค่อนี่ ถอดเกล็ดเด้ วิธีถอดเกล็ดนี่เฮาสิใส่ซ้อนเด้อ เดี๋ยวหาซ้อนเด้อ นี่นะ ใส่ซ้อนไว้พี่น้องเด้อ ผู้ใดบ่ นี่มันสิถอดง่ายเด้ เกล็ด ใส่ซ้อน ปลาสดๆ นะครับ จากสระ สิต้ม ต้มยำเนาะ ผักก็เอามาละ ใส่คุกนี่เนาะ นี่ ตัวนี้เอาติดไว้ถ้าเบิ่ง หางมัน ติดไว้ถ้าเบิ่ง บ่ทันตายบ่ นี่ ติดไว้ถ้าเบิ่งตัว หางปลาค่อ คันมีปลาค่อใหญ่นี่ โอ้ คือสิคักเว้ย ว้า จับยากเลย จับยากเลยเนาะ ต้มเบิดนี่ละ เอาไว้ ขังไว้โดนมันสิตาย เอ้า ปลาค่อน้อยก็แซ่บคือกันนี่ ต้มป่น หัว นี่ ถอดนำหัวนำเด้อนี่ ถอดนำแก้มมันนำ เบิดออกไป นำแก้มนำหยังมัน ต้มเป็นโตก็แซ่บคือกันเด้ โอ้ ตัวใหญ่กว่าหมู่นี่ นี่ล่ะตัวใหญ่กว่าหมู่ ตัวเทาๆ นี่ตัวเทาๆ ว้าย อย่าดีดได้ บักเขือเทศเฮามีบ่
มี
ใส่บักเขือเทศนำ ต้มปลาค่อ เมนูหากินยากเด้ ปีนี้ปลาอึด ปลาบ่ค่อยมีครับ ตามที่ไปซ่อมเบิ่งที่เขาสาหลุมครับ หลายหม่องครับว่าบ่ค่อยมีปลา นี่ก็ขอบคุณสาของผู้ใดดอกอยู่บ้านห้วยใหม่ ไปถ่ายคลิป ตั้งแต่สาเนี่ยจนแล้ว เพิ่นเลยเอาให้ ลูกเขยเพิ่นมาแต่ไต้หวัน เพิ่นสาปลาให้ลูกเขยเพิ่นกินครับพี่น้อง มาจากไต้หวันเพิ่นว่า ล้างก็ ข่าก็ โอ้ ใหญ่แฮง ล้างให้สะอาด ล้างสะอาดเฮากะนี่เลย เฮ็ดเป็นบั้งเป็นบั้งไว้นะ ครั้งเดียวก็น่าสิได้อยู่มั้ง นี่ครับวิธีการเด้อ ต้มเป็นโตเลย ไส้บ่ต้องเอาออก มันบ่มีขี้มันดอก นี่ เห็นบ่ เฮ็ดแบบง่ายๆ ครับพี่น้องเอ้ย ต้มสี่โตนี่ก็กินบ่เบิดแล้ว ส่ำนี้ก็พอ นี่ เรียบร้อย ล้างตัวบาด เอา คลิปนี้พบพ้อกันส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องครับ